สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil ภาพยนตร์เรื่อง Barbie ทำรายได้รอบพรีวิวในสหรัฐ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานี้นะครับ สูงถึง ยี่สิบสองจุดห้า ล้านเหรียญ ซึ่งสูงกว่ารายได้จากพรีวิวของ Oppenheimer ที่ทำไป สิบจุดห้า ล้านเหรียญ นี่ก็ส่งผลให้ Barbie เนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้รอบพรีวิวสูงที่สุดในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ แซงหน้า Guardians of the Galaxy ที่ทำไว้ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญ Barbie และ Oppenheimer นั้นเป็นคู่แข่งที่แตกต่างกันสุดขั้วเลยล่ะครับ โดย Barbie นั้นเป็นการดัดแปลงของเล่นสุดโด่งดัง กลายเป็นภาพยนตร์ live action เป็นครั้งแรก จากฝีมือกำกับของเกตาเกอร์วิก และผู้เขียนบทโนอาห์บาวแบก ว่าด้วยเรื่องราวชีวิตสดใสของตุ๊กตาบาร์บี้ที่เดินทางออกจากดินแดนบาร์บี้แลนด์สู่โลกจริงเพื่อค้นหาจุดมุ่งหมายของชีวิต ในขณะที่ Oppenheimer นั้นเป็นภาพยนตร์ดราม่าตึงเครียดสุดมืดมนของผู้กำกับคริสโตเฟอร์โนแลนว่าด้วยเรื่องราวของการสร้างระเบิดปรมาณูลูกแรกของโลกที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล โดยใช้การเล่าเรื่องสลับช่วงเพื่อสร้างอารมณ์ตึงเครียดให้กับผู้ชมตลอดเวลา อีกปัจจัยที่น่าสนใจก็คือบาร์บี้เนี่ยเข้าถึงผู้ชมกลุ่มใหญ่ได้มากกว่า Oppenheimer ที่เป็นหนังเรท อาร์ อีกทั้งบาร์บี้ยังได้ทำสถิติยอดจองตั๋วสูงสุดในประวัติการณ์นับตั้งแต่อวตาร สอง ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ และอาจจะเปิดตัวสุดสัปดาห์แรกในสหรัฐด้วยรายได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญ จากทุนการสร้าง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านเหรียญก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ในขณะที่การคาดคะเนของ Oppenheimer นั้นอาจจะเปิดตัวราว เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญจากทุนการสร้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญ แต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่ากระแสของ Oppenheimer นั้นมาแรงเหลือเกิน ยังไงก็รอติดตามกันไปนะครับ และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับ Mushroom Spoil ด้วยนะครับ